สวัสดีครับ นี่คือรายการ Double Control Game Review นะฮะ วันนี้อยู่กับคุณ เอ็ม เจ คนเดิมนะ นี่ครับ เอ็ม เจ คุณ แต่เขาเปลี่ยนเป็น Laser Lane นะฮะ กับคุณ คุณอะไรเนี่ย King
ไอ้คิงคิงดาบ
King Dub ไนน์ นะฮะ สวัสดีครับคุณ เอ็ม เจ ครับ
ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Adventure กันนะฮะ ก็ทุกทีผมจะเล่นเป็นพวกสร้าง
ไอ้
สร้างด่านอะไรแบบนี้ อ่า ผมวันนี้ก็เลยจะมาเล่นแบบนี้ โห ครับ
เตรียม
Adventure เลยฮะ
เตรียมของ
ก็มันบอกว่านี่คือจุด spawn ตรงนี้คือจุด spawn มันบอกให้เอารถในนี้นี้ไปกี่คันก็ได้แล้วแต่ เอาคุณเอา เอารถกันดิ คุณครับ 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 เอาคุณเป็นอะไรเนี่ย <laughs>
พี่แก
เอารถ เอารถ เอารถเลย อ่า ไปครับ อ่า ใครจะนำ ใครจะนำ ใครนำ
ไปแล้วครับ
อ่ะ คุณ คุณตามไป คุณคิงดับ เอา เอาไป โอ้โห ต้องกดสวิตช์ให้
พี่แก แลกเกอร์แลกเกอร์
เอา ไปนะฮะ ผมตามไปแล้ว คนถ่ายไม่อยู่ข้างหลัง คิดได้ไงเนี่ย
อ่าคนไทยต้องอยู่ข้างหลังฮะ
อ่า ครับ ชมวิว ชมวิวตามเมือง เอ้า โห โคตรแหลกอะ คิงดับแม่งโคตรแหลกอะ แม่งชน ชน ชนรถผมให้กระเด็นกลับเลย
แลกเกอร์พิงดาบ
โอ้ เล่นไม่ใหม่ก็ อึส มาแล้วฮะ คุณรอผมกันมากก็ได้ อื
โอเคเดี๋ยวผมรออยู่ห้องแลบแล้วกัน
ม อ่า อืม
ดูพี่แกขับรถคนแรกเลย
<laughs> อืม เฮ้ย ต้น โอ้ ดอกไม้สวยหมดเลยอะ เข้าอุโมงค์แล้ว สุดยอด
หยุดไปอ่ะ
กำลังพุ่งไปอยู่ คุณรอผมแป๊บ
อ๋อ ดูดูดูแลกแลกเกอร์แลกเกอร์พี่แก อ๋อ
เดี๋ยวปั๊บ อ่า อ่า รอครับ ฮะ เอ้า เฮียแกะแม่งขวางทาง ไปไม่ถึงเลย
แมันมา
อ่า มาแล้วผมวิ่งมา อ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย ต้องวิ่งมา อ่ะครับ
เอาดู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 พี่แก
ลาก่อน <laughs> ครับ
เอา
อีเทคาร์ทิ้งทิ้งรถไว้ที่นี่ กูไม่ทิ้งมาครับรีบเข้าห้อง
อ่า ดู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 พี่แก
เข้า เข้าห้องครับ
แลกเกอร์แลกเกอร์
เข้าห้องมาเลย
อ่าห้องนี้
ครับ
ห้องห้องต่อไปคือห้องแบบ
เอ้า
ห้องเกียนนะ
อ่า โอเค มาอ่านบ้าง
ดูดูดูพี่แกดูพี่แกดูพี่แก
<laughs> คุณเป็นอะไรมากมัน <laughs> ครับครับไปห้องต่อไปกันเลย Enter the lot
ห้องห้อง ห้องอาถรรพ์นะห้องอาถรรพ์ห้องเนี้ย
ครับ สองคลิปแรก สองคลิป ผมถ่ายกับคุณ เอ็ม เจ สองคนฮะ มันหลุดที่ห้องนี้ตลอดเลยฮะ ครับ คุณ เอ็ม เจ ไปก่อนเลยฮะ
เอาครับ
ที่จริงมันจะมี มันจะมีสวิตช์อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเซฟสวิตช์เลย
อ้าวแล้วจะ
สวิตช์มันหายไป
อ้าว สวิตช์หาย
นี่ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นวางนี้ เนี่ย ผมก็หยิบออกมาปึ๊บปึ๊บ อ่า ก็ทำเป็นกุญแจ ประมาณนี้ นี่เรียบร้อยเป็นริเวอร์ คันโยกถอยเปิดปึ๊บ
เอ้า เอ้าแล้วคุณเอามาจากไหนเนี่ย
มา ลุยเลย เฮ้ยโซโอ
อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ กระจกเฮ้ยคุณ
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ยกล่องกล่องไม้
one piston but two pad อ้าว มันให้เลือกเหยียบหนึ่งอัน เฮ้ย อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจกลไกแล้ว
อ่าครับคุณไปครับ
โอ้ ขอบคุณคุณมาก โอ้โห เป็นคนเลย
อ๋อเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดี
อ๋อ
ดูดิดูดิดูพี่แกพี่แกแลกเกอร์เป็นคนแรกเอาอีกอะ
อ้าว three more อ้าว ผมไปนะฮะอ้าว
เออดูดูดูพี่แก
<laughs> โคตรโก
พี่แกเดี๋ยว
ฮะ เข้ามาฮะ
เออโอเคโอเค
อ้าว อ้าว โอ้โห ห้องแลบ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว อ้าว
เอาเอาเอา
อ๋อ มีสวิตช์อยู่ ถอย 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 ฮะ
ฮะ
เฮ้ย มีน้ำอยู่
น้ำน้ำน้ำ
อ่ะ ใครจะเป็นคนลาด อ่ะ คุณ เอ็ม เจ คุณลาดแล้วกัน ผมไม่กล้าลาด
เอาครับ เอาเอาโอเค
อ่า อ่ะ คุณลาดเลย
อุ้ยไปแล้วโอ้มืดเลยทีเดียว
โอ้มืดไปเลย ไปเลย รีบไปเลย อ่ะ ไป อ้าวแล้วไปไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะ
เหยียบแล้วค่อย ไป
Green Water Bucket
เออ มันบอกให้ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งไว้ที่นี่ ทิ้งตรงไม้อะ อ้าว
อ๋อ เอาไป
อ่ะ ไปครับ แล้วคุณคิงดาร์ฟไปไหนเนี่ย
เอา ดูดูพี่แกแลกเกอร์หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วก็ปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮลพี่แกเฮลอะ
อ้าว อ้าว เดี๋ยวผมทีพีมาก็ได้
ทีพีเข้ามาทีพีเข้ามาทีพี
ครับ ทีพี
ปิดประตูเลยปิดประตูเอ้า หายปิดประตูไม่ได้
มาแล้วเขากำลังมา เขาไปแลกแลกเกอร์
แฮกเกอร์
มาอย่างเนี้ยโอ้
เอ้า
นานนาน
เอาเอา พี่แกเป็นอะไรตกโลกหรือเปล่า
นานเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอคัดตอนนี้ก่อนนะฮะ